ก็สีไง
อันนี้สีของเนเน่นี่
นะฮะ มาได้ตัวหนึ่งก็ได้
ขอบคุณครับ
เราได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนูได้หกไว้
เฮ้ยนับใหม่ที่หกกับลูกใช่เหรอนับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าโอเค ปลาได้ได้อะไร ปลาได้เท่าไหร่
สี่
สองอันบวกกันได้เท่าไหร่ลูกนับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ป้าได้สี่
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วถ้าเอามารวมกันนะได้เท่าไหร่
สิบ
นับก่อนไหนลองนับดูสิ รวมกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าอัน
อ๋อ ห้าบวกสี่เป็นเก้าอ่ะลูก
อันนี้ของป๊า
ป้ามีสี่ เนเน่มีอะไรเนเน่มีห้า
อือฮะ อือฮะ
ห้าบวกสี่เป็น
เก้า
yes ma'am อืมนั่นไง
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เป็นไร บายเพราะว่าเนเน่สอนป้าไว้ต้องใจเย็นๆ
ป๊า ป๊าต้องใจเย็นๆป๊าต้องรีบไปฉักเฉียงหัวแล้วไง
ใจเย็นๆแต่ต้องกระฉับกระเฉงพูดง่าย
นี่ไง ได้เราเห็นไหม เก่งไหม
อือฮะ ว้าย
พูดเก่งใจ
ติดตรงนั้นด้วยเหรอติดข้างในด้วยเหรอลูกเท่มากเลย
นี่ของป๊า
ขอบคุณครับ ตอนนี้ป้ามีกี่อันแล้วเนี่ย
เราได้ห้า
แล้วป้ามีกี่อันแล้ว
มีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ว้าวเท่ากัน
ม้ามีห้ากันเลย
ถ้าถ้าบวกกันเป็นเท่าไหร่ล่ะลูกเนี่ย
เป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รวมกัน
eleven
นับใหม่นับใหม่ที่ป้างงง
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หนูพูดภาษาอังกฤษไง
โอเคได้ได้เอากลับมา
one two three four five six seven eight nine ten
อ๋อ
eleven
oh no eleven อยู่ไหนมี ten เนี่ย
one two three four five six seven eight nine ten
อ๋อห้าบวกห้าเป็น
ten
ten โอเค good เอามาคืน
ต้องได้ห้าเหมือนเดิม
บ้าก็ได้ห้า
อือฮะ ไปได้ห้า
เอ้า
น้องไม่หนูใจเย็นป้า
อ๋อเหรอ
ถ้าหนูไม่ได้หนูก็ไม่หงุดหงิดป้า
อ๋อ good girl อ๋ออุ้ยปะไว้
นี่ปลาไหลหนูไม่หงุดหงิดไง
โอเค อ๋อโอเคใจเย็นๆ
ถ้าหนูไม่ถ้าหนูไม่ได้สักตัวหนูก็ไม่หงุดหงิด
อ๋อโอเคโอเค
หนูได้ป้าก็ได้ห้าเหมือนน้อง
อ่าฮะ
นี่ไง ก็ค่ะ
อ๋อ เน่เป็นเท่าไหร่เอ้า <laughs> กลับเข้าไป
<laughs> นี่ของป้า
ป้าเป็นกี่อันแล้วลูกเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกป้าได้หก
หก หกบวกกันสองคนเป็นเท่าไหร่อ่ะ
คน
เป็นเท่าไหร่แล้วหก
นะฮะระหว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสิบเอ็ด
เอาใหม่นับใหม่สิลูกหนูนับช้าๆเดี๋ยวหนูงง
หนึ่ง หนูน้องพูดภาษาอังกฤษ
โอเค that's good.
one two three four five six seven eight nine ten eleven
Oh yes, it is eleven.
and eleven.
โอเค ฉะนั้นแสดงว่าถ้าบวกกับหกเป็น
โคตรน่ารักเลย เออ
very good งั้นไปเอาหกอันแล้วอืม
Eleven. มาได้หก
เอาเอง โอเค
น้องก็ได้เยอะเหมือนกันน้องได้ห้า แม้พอน้องไม่ได้หนูก็ไม่หงุดหงิดเลย
อุ้ย อ่า โอเคงั้นป้าจะจำไว้เลย
น้องก็ยิ้มตลอดเลยเห็นไหม
โอ้ยป้าจะจำไว้
เมื่อไหร่จะได้ไปอาบน้ำอ่ะลูกเอ้ย
ป้าจะจำไว้
ต้องค่อยๆทำค่อยๆทำแบบนี้
ฮะ
ก็จะ
ได้อีกเหรอลูกอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้โหเอาไว้ให้ใครอันนี้
อ๋อ
ให้น้องน้องเป็นกี่ตัวแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง อันนี้ได้หนึ่งป้าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อฮะ
น้องได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหมือนกัน
แล้วรวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ยลองนับรวมกันสิ
อันนี้
เอา
หนูหนูเอาตัวหนูก็เอาตัวนี้ตัวสุดท้ายไง
อ๋อโอเค
เพราะมันเป็นเด็กผู้หญิงไง
อ๋อโอเคอ่ะ
หนูตักตัวนี้ไปก่อน ถ้าหนูไม่ได้หนูก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อ
เพราะหนูใจเย็นไง
อ๋อ
นี่ไง ก็จะ
ไอ้ยะเอา
ไม่เป็นไรหนูหนูหนูไม่หนูไม่หงุดหงิดหนูหนูต้องค่อยๆทำแบบป๊าป๊า
โอโอเคโอเค โอเคโอเคป้าจะจำไว้อืมเราอย่างหงุดหงิดทำอะไรต้องค่อยๆทำไป
ดูนะ หนึ่ง สองสาม ก็จะไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
ก็จะแบบนี้ด้วยป้าต้องพูดก็จะด้วยอ่ะ
เอาก็จะ
ป้าตักอย่างนี้ได้เลยป้าต้องใจเย็นๆแบบนี้อันนี้ของป้า
เออ อ๋อ อ๋อ